สวัสดีครับ คลิปต่อไปนี้นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ คือตามหัวข้อเลยนะครับผม ทำยังไงนะครับผมให้น้ำมันเยอะนะครับผมทำยังไงนะครับ ให้น้ำมันพุ่งนะครับผมก็มีวิธีการนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ที่หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ หรือก็ไม่รู้นะครับผมวันนี้ลองมาฟังโกแนะนำดูนะครับ ซึ่งพิสูจน์กับตัวเองเหมือนกันนะครับผมไม่ได้เอาหลักการอะไรมาพูดมากมายนะครับ พิสูจน์กับตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ละคลิปก็เหมือนกันครับผม นะครับ อย่างที่ หัวข้อกล่าวนะครับ คือเทคนิคง่าย ๆนะครับ ของการที่จะทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนะครับผมคืออยู่ที่การ พักผ่อนร่างกายนะครับผมการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ของลูกผู้ชายนะครับ และตลอดจนการกินนะครับผม การกินก็สำคัญนะครับ ที่จะทำให้น้ำมากน้ำน้อยนะครับ เอาหลักการง่าย ๆเลยนะครับ คือ ช่วงไหนนะครับที่เราพักผ่อน ไม่เพียงพอนะครับ ช่วงไหนที่เครียดนะครับ คิดมากนะครับ ผมมีแต่ปัญหาเข้ามาในชีวิตนะครับ ผมหรือเป็นพวก คิดมากแบบไร้สาระนะครับ ผม ก็คือสาเหตุนะครับ ที่ทำให้น้ำมันน้อยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนลูกผู้ชายนะครับ มันมีนะครับผมการผลิตนะครับที่ช้าลงนะครับ เพราะว่ามีเรื่องของความเครียดนะครับ ผมความกดดันของร่างกายที่พักผ่อนน้อยนะครับ เข้ามาทำให้ฮอร์โมนนะครับ มีการทำงานที่ ประสิทธิภาพลดลงนะครับ ผมดังนั้นการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อย่านอนดึกนะครับ ผมเลิกเครียดนะครับ เวลาเครียดนะครับ ดูหนังฟังเพลงเที่ยวนะครับ ผม เล่นกีฬานะครับ ผ่อนคลายนะครับ ผมก็จะช่วยได้นะครับ สังเกต2หลักง่าย ๆ นี้เลยนะครับ ผม จะเริ่มเห็นนะครับว่าปริมาณน้ำนะครับ มันเริ่มโอเคขึ้นนะครับ ผมจากที่เคยมีเยอะนะครับ อยู่ดีๆแม่งลดลงนะครับ ผมลองเอาไป ใช้ดูนะครับ ผมวิธีนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการกินนะครับ ผมการกินก็เหมือนกันนะครับ ลองเลือกกินนะครับ สารอาหารที่มีธาตุเหล็ก นะครับซิงค์นะครับ ผมสังกะสีนะครับ ผม ตัวเหล่านี้นะครับ คือตัวช่วยที่ทำให้นะครับ น้ำนะครับ มันเพิ่มขึ้นได้นะครับผม นะครับ หลักการแค่นี้เองครับ ผมที่เป็นสาเหตุนะครับ ที่ทำให้ปริมาณน้ำนะครับ มันเยอะหรือน้อยนะครับ ผมลองสังเกตตัวเองนะครับ ทุกคนทำได้อยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเราจะ ปรับเวลานะครับ ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรนะครับผมส่วนอีกเรื่องนึงนะครับทิ้งท้ายนะครับ ผมคือ แข็งไม่ค่อยบ่อยหรือว่าการแข็งตัวมันลดลงนะครับโดนะครับ ไม่ค่อยเต็มที่นะครับผมนะครับชะโดนะครับผมมันตื่นนะครับไม่ค่อยนะครับทำงานเท่าไหร่นะครับอันนี้คือง่ายๆเลยครับมันคือหลักการที่คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ คือนายอะครับผม นอนดึกนะครับ นอนดึกนะครับผมกินเหล้าเยอะแยะนะครับแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอติดเครียดอีกคิดเยอะเรื่องงานเรื่องเงินนะครับผมเนี่ยนะครับนี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้มัน ไม่แข็งนะครับผมหวยไม่โดนะครับนั้นลองนะครับผมลองเอาเทคนิคเหล่านี้นะครับไปใช้ดูนะครับวิธีการแก้ไขก็คือว่า คือนอนนะครับอย่านอนดึกมากนะครับผม คือก่อนนอนนะครับลองกินวิตามินซีนะครับ กินน้ำเปล่าเยอะๆนะครับผมหรือนะครับผมตื่นนอนนะครับก็รับประทานนะครับอาหารที่มีประโยชน์นะครับผมพวกสารอาหารอย่างที่บอกนะครับซึ่งมันมีผลต่อฮอร์โมนลูกผู้ชายนะครับผม นะครับโดยเฉพาะนะครับการดูแลนะครับ ต่อมลูกหมากนะครับผมนะครับซึ่ง คนที่มีอายุนะครับจะมีปัญหาเรื่องนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่ามันเกิดจากความเครียดนะครับผมหรืออายุที่มากขึ้นนะครับทำให้นะครับการทำงานของต่อมลูกหมากเนี่ยมันลดลงนะครับมีผลอันเนื่องมาจากนะครับผมฮอร์โมนลูกผู้ชายนะครับมันทำงานได้น้อยลงนะครับเนื่องจากยุคนี้นะครับทำงานแม่งก็หนักนะครับผมเงินเดือนแค่นี้นะครับทำงานแม่ง800,000นะครับผม ดังนั้นนะครับเราต้องมีวิธีการรีแลกซ์ตัวเองนะครับคือ มันอยู่ใน ที่เรียกว่านะสถานการณ์กดดันนะครับผม กดดันก็อย่าไปเครียดตามมันนะครับผมมันมีทางเข้ามันมีทางออกนะครับมันมีขึ้นนะครับมันก็ต้องมีลงนะครับผมนะครับไม่ต่างอะไรกับการชักว่าวนะครับเรื่องธรรมดาของลูกผู้ชายนะครับเกิดเป็นลูกผู้ชายนะครับก็ อ่อนแอได้นะครับแต่อย่าเป็นพวกหวั่นไหวนะครับผมหนักแน่นเข้าไว้นะครับ ลองเอาวิธีเหล่านี้ไปใช้ดูนะครับผมเราจะรู้ว่ามันดียังไงนะครับมันเริ่มต้นจากตัวเราเองนะครับ ยานะครับมันเป็นส่วนช่วยนะครับเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ สำหรับโกนะครับเรื่องของยานะครับ ถ้ามี 100% นะครับโกให้อยู่ที่ 60% นะครับ 60% ยานะครับมีส่วนช่วยตรงนี้นะครับผมคือมันเป็นเหมือนสารตั้งต้นนะครับที่ทำให้ร่างกายเรา พยายามปรับสภาพในทางลัดนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับผมถ้าดูแลตัวเองและกินยารับประทานยานะครับอาหารเสริมต่างๆนะครับผม ก็จะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพนะของการใช้ผลิตภัณฑ์ดีขึ้นเหมือนกันนะครับผมดังนั้นนะครับ ลองเอาเทคนิคต่างๆไปใช้ดูนะครับ แต่ละคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมอาจจะพูดจานะครับผมตรงๆไปนะครับ แต่นี่คือจะบอกว่า ลูกผู้ชายเราคุยกันแบบนี้นะครับผมไม่ต้องพิธีรีตองเยอะนะครับ ไม่ต้องเป็นลูกคุณหนูนะครับผม นะครับสันดานลูกผู้ชายเนี่ยมันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับผม พอคุยเรื่องใต้สะดือนะครับ ไม่ต้องแอ๊บหรือไม่ต้องทำว่ามันเป็นเรื่องทะลึ่งหรือมันเป็นเรื่องน่าเกลียดนะครับ ถ้าถามก้นบึ้งลึกๆแล้วทุกคน สนใจหมดแหละครับลูกผู้ชายครับผมต้องขอโทษสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าเอาเรื่องเหล่านี้ไปแนะนำ สามีได้นะครับผม นะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับทริปนี้นะครับผม วันนี้สวัสดีครับ